ชีวิตกับเวลา ทำไมบางคนถึงก้าวหน้าเร็วกว่า ทั้งที่มีเวลาเท่ากัน สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมานั่งคุยเรื่องของชีวิตกับเวลา หัวข้อที่ฟังดูธรรมดา แต่จริงๆแล้วคือหัวใจสำคัญของความสำเร็จ ในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ยังหาทางไม่เจอ ทุกคนมีเวลาเท่ากัน 24 ชั่วโมงต่อวัน แต่ทำไมผลลัพธ์ถึงต่างกัน ทำไมเวลาเหมือนกัน แต่ชีวิตต่างกัน เคยไหมครับ รู้สึกว่าแต่ละวันก็ทำงาน ทำสิ่งที่ควรทำ แต่มองไปรอบตัว บางคนก้าวหน้าไปไกลแล้ว บางคนมีรถ มีบ้าน มีชีวิตที่อิสระ บางคนมีเวลานั่งจิบกาแฟเดินห้างเที่ยวต่างประเทศ แต่บางคนยังวิ่งอยู่กับที่ทำงานเช้ายันค่ำแต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย เพราะอะไรครับ เพราะเขาจัดการเวลาต่างกัน ชีวิตไม่ใช่เรื่องของจำนวนชั่วโมง แต่เป็นเรื่องของการใช้เวลาอย่างมีคุณภาพ คนที่ใช้เวลาไปกับการเรียนรู้พัฒนาตัวเอง ลงมือทำย่อมก้าวหน้าเร็วกว่าคนที่ใช้เวลาไปกับการเลื่อนหน้าจอดูซีรีส์นินทาคนอื่นนะครับ คนสองคนกับเวลา1ชั่วโมง ลองนึกภาพคนสองคนมีเวลา1ชั่วโมงหลังเลิกงานเหมือนกัน คนแรกนั้นอ่านหนังสือ10หน้า ดูคอร์สพัฒนาตัวเอง คนที่สองเปิด TikTok นั่งดูวิดีโอขำๆจนหมดชั่วโมง ผ่านไป1วันอาจไม่เห็นความต่าง ผ่านไป1เดือน เขาคนแรกอาจมีมุมมองใหม่ๆ และเริ่มลงมือสร้างธุรกิจ ผ่านไป1ปีชีวิตเขาเปลี่ยนไปเลยก็ได้ เราไม่ได้ขาดเวลา แต่เราขาดการจัดลำดับความสำคัญ ไม่มีใครไม่มีเวลานะครับ เพราะว่าทุกคนมี 24 ชั่วโมง แต่คนที่ก้าวหน้าไวมักมี 3 อย่างอยู่นะครับ 1. เป้าหมายที่ชัด รู้ว่าเวลาแต่ละวันจะพาเขาก้าวใกล้เป้าหมายหรือไม่หรือเปล่า ประเด็นที่2ครับ จัดลำดับสิ่งสำคัญได้ แยกออกว่าอะไรด่วนอะไรสำคัญ และประเด็นที่3ครับ วินัย ทำสิ่งที่ควรทำแม้บางครั้งไม่อยากทำนะครับ คุณใช้เวลาเพื่อใช้ชีวิตหรือแค่ผ่านไปผ่านชีวิต หลายคนอยู่ไปวันๆ เหมือนคนกำลังรออะไรบางอย่าง รอให้มีแรง รอให้มีเวลา รอให้พร้อม แต่ความจริงก็คือชีวิตไม่เคยรอเราเลยนะครับ เวลาหยุด เวลาไม่หยุดเดินทุกวินาทีที่ผ่านไปคือโอกาสที่ไม่ย้อนกลับ ถ้าเราปล่อยให้แต่ละวันผ่านไปโดยไม่ทำอะไรที่เปลี่ยนชีวิต เลยเนี่ยสุดท้ายเราอาจจะแก่ก่อนสำเร็จโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต อย่ารอให้มีเวลาจงจัดเวลาให้สิ่งสำคัญ เพราะเวลาไม่เคยเดินช้า เราต่างหากที่เดินช้าในเวลา คนที่รู้คุณค่าของเวลาจะสร้างคุณค่าชีวิตได้มาก กว่าคนที่มีเวลาทั้งวันแต่ใช้มันอย่างลอยๆ วันนี้คุณจะเลือกอะไรอยู่เฉยๆ และปล่อยให้เวลาผ่านไป หรือลงมือทำให้เวลาพาเราไปสู่เป้าหมาย ฝากติดตามช่อง Innovation Channel นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆ ที่กำลังรู้สึกไม่มีเวลาได้ฟัง แล้วมาปรับวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้เวลาเพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้นไปด้วยกันนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ